เราได้ดูผังไป สามสี่ผังแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มาดู หนังสือเล่มหนึ่ง นะครับ ก็จะมี ผู้ที่ เป็น อาจารย์ ที่เรียกว่าที่นี่ที่นี่ที่นี่เรียกเองนะฮะ ตัวท่านไม่ได้ อยู่ในโลกนี้ไปแล้วนะครับที่นี่เรียกเองให้เกียรติท่าน อาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร ที่นี่เรียกว่าเป็น อนาคามี ธิปไตยหรืออรหันธิปไตยนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่า องค์ความรู้ของท่าน เป็นองค์ความรู้ที่ ระดับนั้นจริงๆครับ ก็มาดูประโยคที่ท่านนำมาให้นะฮะ เช่นคำว่า ไม่ใช่รัฐธรรมนูญ ทำให้ เป็นประชาธิปไตยนะ รัฐธรรมนูญไม่ใช่รัฐธรรมนูญทำให้ประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ใช่รัฐธรรมนูญนะฮะอันนี้ประโยคนี้หมายว่าอย่างนี้ แต่ระบอบประชาธิปไตยนั้นน่ะ จะทำให้รัฐธรรมนูญนะเป็นประชาธิปไตยหมายว่าไงหมายว่า ประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนต้องสร้างขึ้นมาเองเนี่ยเนี่ยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับตามหลักประชาชนต้องสร้างใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีอะนะสร้างระบอบประชาธิปไตยสร้างอย่างไรไป มันจะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ต้องฝึกหัดประชาชนต้องฝึกหัดประชาชนใช้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เป็นก็คือใช้อำนาจที่ไตยเป็นใช้เสรีภาพเป็นใช้ แจกแจงไอ้สมเสมอภาคได้ว่ามันไม่เสมอภาคแล้วไปใช้นิติธรรมแก้ปัญหาให้มันเสมอภาคใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยต้องใช้อันนี้เป็นอย่างมืออาชีพ นะฮะเป็นเชี่ยวชาญชำนาญ นะฮะคือมันไม่ได้ยากมันเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่ว่า ใช้ให้เป็นอ่ะนะ นั่นแหละมันจะทำให้ เป็นประเทศประชาธิปไตยเมื่อเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องอาศัยรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ต้องอาศัยรัฐธรรมนูญนะแต่ทำทำอย่างไรที่นี่มีวิธีทำให้ แต่แล้วมันแต่คนทั่วไปเข้าใจว่าต้องใช้รัฐธรรมนูญนะท่านจึงมาเขียนบอกว่าไม่ใช่รัฐธรรมนูญทำให้เป็นประชาธิปไตย แต่ระบอบประชาธิปไตยหมายว่าคุณสร้างประชาธิปไตยให้สำเร็จก่อน แล้วรัฐธรรมนูญมันก็จะกลายเป็นรัฐธรรมนูญ ประชาธิปไตยเอง คือรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างมีหน้าที่รอนี่ไงต้องรอ รอให้เขาไปสร้างกฎระเบียบอะไรในข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งการสร้างชาติประชาธิปไตยต้องทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ให้สำเร็จให้มันเสถียรก่อนเสถียรเสร็จแล้วเขาจึงเอาสิ่งเสถียรนะกฎระเบียบที่เสถียรแล้วมา มามามาเขียนเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อจะพิทักษ์ พิทักษ์สิ่งที่เสถียรนั้นให้อยู่ นั่นแหละครับคือประชาธิปไตยท่านต้องไปสร้างเองรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างรัฐธรรมนูญมีหน้าที่รอเพื่อจะเขียนเป็น กฎไว้เพื่อพิทักษ์เอาไว้ในรัฐธรรมนูญนั่นเองนะนะฮะแต่บ้านเรานักวิชาการและนักการเมืองมีจุดบอดอยู่นิดเดียวเนี่ยตรงนี้แค่นี้เอง คือไม่เข้าใจความหมายและหน้าที่ของรัฐธรรมนูญไม่เข้าใจตรงนี้ ว่ารัฐธรรมนูญมันมีหน้าที่นะฮะรอกับพิทักษ์เท่านั้นเองนะครับทำให้ไม่เข้าใจประชาธิปไตยไปด้วยนะครับอย่างเงี้ย แล้วถ้าไม่เข้าใจประชาธิปไตยเสร็จแล้ว ถึงแม้จะรู้อะไรทุกอย่างก็เหมือนไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเปรียบได้กับบัณฑิตนะมหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิต ก็แก้ปัญหาของชาติไม่ได้นะเรามีอยู่เต็มประเทศเลยนะคนเรียนด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เรียนนอกเรียนนอกเลยแต่ประเทศก็ยังติดยังแย่เหมือนเดิม มีแต่นำชาติบ้านเมืองไปสู่ความวินาศนั่นเองนะครับก็มีการไปสู่สงครามกลางเมืองนั่นเองแต่ว่าทหารมาเบรกทุกทีทหารก็มาทำรัฐประหารและการรัฐประหารนั่นถูกนะฮะแต่ทำเสร็จแล้วพอบ้านเมืองสงบแล้วเนี่ยทหารต้องกลับกรมกองแต่ทหารไม่กลับกรมกองนั่นแหละครับมันจึงเป็นวงจรอุบาทกันต่อไปท่านก็มาเปรียบเทียบว่าเหมือนคำสุภาษิตเนี่ยซึ่งแปลออกมาได้ว่าในการวินาศความฉลาดก็ก็วิปริตด้วยเช่นกันนะเนี่ยประเทศไทยเราอยู่ในภาวะแบบนี้นะฮะเพราะนั้นก็จะสรุปให้เข้าใจง่ายคือรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยแต่คนไทยเข้าใจว่ามันสร้างประชาธิปไตยได้นะอ่ามันสร้างไม่ได้นะประชาธิปไตยต้องสร้างเองประชาชนต้องทำเองทำข้อหนึ่งสองสามสี่ให้ปรากฏก่อนใช้เป็นแต่นี่ไม่มีใครฝึกหัดเลยผมก็มาฝึกหัดนี่แหละครับอันนี้ก็คือคำอธิบายแบบแบบกว้างๆง่ายๆก่อนให้ประชาชนได้เห็นภาพอันลึกนะเพราะมันเข้าใจยากนะแต่ท่านก็เขียนออกมาอย่างนี้ของอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทรนะครับทีนี้ก็มาดูอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะของอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทรทีก็คืออาจารย์วันชัยพรหมพานั่นเองนะก็สร้างอันนี้ขึ้นมาปฏิจจสมุปบาทแต่ก่อนจะรู้ปฏิจจสมุปบาทก็มาดูนี่ก่อนว่าศีลคือข้อห้ามธรรมะคือข้อปฏิบัติปฏิบัติเพื่อจะได้เกิดความสงบสุขได้ประโยชน์นะฮะเช่นเดียวกันกฎหมายเนี่ยเป็นข้อห้ามนะฮะและประชาธิปไตยเป็นข้อต้องปฏิบัติจึงจะได้ประชาธิปไตยนะฮะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายซึ่งเป็นข้อห้ามจึงมีหน้าที่รักษาไม่มีหน้าที่สร้างนะฮะนี่ไงฮะรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างอะไรนะฮะอ่ารัฐธรรมนูญมีหน้าที่ห้ามห้ามทำสิ่งที่ผิดนั้นซ้ำอีกเนี่ยหน้าที่นะฮะอ่าทีนี้การสร้างสิ่งที่ยังไม่มีในปัจจุบันให้มีขึ้นในอนาคตนั้นเขาต้องใช้นโยบายหลักอ่านโยบายแห่งรัฐนั่นเองที่ต้องไปแถลงกันโดยรัฐโดยพรรคการเมืองต่างๆส่วนรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายจึงมีหน้าที่เอาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วที่มันผิดพลาดในอดีตนะมาเป็นข้อห้ามอย่าทำซ้ำอีกนะอย่าทำผิดซ้ำอีกนะเพราะนั้นไอ้ข้อห้ามนั้นน่ะมันจะรักษาสถานการณ์ให้ปกติก็คือว่า คุณอย่าไปทำข้อผิดพลาดอีกนะซ้ำอีกนะ เดี๋ยวเหตุการณ์จะบานปลายไปใหญ่นะเสียหายใหญ่อย่างเงี้ย ดังนั้น มันจึงเป็นการรักษาสถานการณ์ให้ปกติบ้านเมืองปกตินะ จึงไม่มีหน้าที่ไปสร้างประชาธิปไตยเขามีหน้าที่แค่ ออกกฎห้าม ห้ามไปทำซ้ำ นะ ไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยต้องประชาชนที่สร้างเอง สร้างเองนะโดยต้องไปทำความรู้จักข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ใช้เป็นอย่างมืออาชีพ นะทีนี้นักร่างรัฐธรรมนูญบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมพวกเสรีนิยมสังคมนิยมหรือ แนวคิด มีความคิดเหมือนกันหมดเลยพวกเนี้ยนะคือเอารัฐธรรมนูญเนี่ยมาเป็นเครื่องมือที่จะสร้างประชาธิปไตย นี่แหละประเทศไทยพยายามที่จะเขียนรัฐธรรมนูญ เขียนมายี่สิบฉบับแล้วก็ยังไม่เจอไม่ไม่สร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จก็ ก็ท่านเป็นพวกแบบโง่แต่ขยันไงคือไม่ก็รัฐธรรมนูญเขาไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยอ่ะก็บอกอยู่แล้ว เขามีหน้าที่เขามีหน้าที่รักษากฎหมายห้ามทำซ้ำเออ นะพิทักษ์กฎไว้ โดยไม่เอานโยบายไปสร้างประชาธิปไตยคือคุณจะสร้างประชาธิปไตยคุณต้องเอานโยบายนะนโยบายไปเดี๋ยวก็จะได้ดูในของผมก็มีนะครับ เหมือนกับชาวโลกประเทศทั้งหลายก็ทำกันนะก็เอานโยบายไปสร้าง ประชาธิปไตยนะครับ ด้วยรัฐธรรมนูญ ของบ้านเราจึงล้มเหลวทุกครั้งนั่นก็เพราะเพราะเราไม่ เพราะเราไปเอา ไปเอารัฐธรรมนูญจะสร้างนู่นสร้างนี่เขียนสั่งไว้ให้มันทำนู่นทำนี่ มันไม่มีหน้าที่เขียนสั่งสร้างทำนู่นทำนี่นะฮะ เราเราเข้าใจรัฐธรรมนูญผิดรัฐธรรมนูญมีหน้าที่รอกับพิทักษ์กฎที่ระเบียบที่มันเสถียรแล้ว ให้มันคงอยู่ไม่ให้เหตุการณ์มันผิดปกติอย่างเงี้ยนะฮะ นะอันนี้คือหลัก วิชาที่ถูกต้อง แล้วท่านก็ทำเป็น วงจรปฏิจจสมุปบาทการเมืองมาด้วยว่า มันเป็นหลักปฏิจจสมุปบาทก็คือมีอวิชชามีความไม่รู้ก็ต้องเกิดสังขารเกิดสังขารเกิดวิญญาณวิญญาณมีนามรูปนามรูปก็มีสลายตนะทั้งหก แล้วมีการสัมผัสสัมผัสก็เกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบ ไม่พอใจก็รัฐประหารเลยนะฮะแล้วก็พอรัฐประหารเสร็จแล้วเกิดตัณหาอยู่ต่ออยู่ต่อก็มีคนมาไล่เลยครับมันไม่ถูกหลักนะ ก็เกิดการปราบเป็นจลาจลแล้วก็มีการปราบแล้วมีเสียชีวิตเสียชีวิตเสร็จแล้วก็บ้านเมืองพังเสียหายหมดแล้วอ่ามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าแล้วก็จัดคนใหม่ตั้งตั้งต้นใหม่ก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทีก็วนอยู่อย่างเงี้ย นะเนี่ยคือประเทศไทยเป็นอย่างนี้ นะปัจจัยต่อเนื่องของวงจรอุบาททางการเมือง โดยมีลัทธิรัฐธรรมนูญเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะซึ่งไม่ใช่ลัทธิประชาธิปไตย เพราะว่า ลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอวิชชานะครับเป็นอวิชชานะครับ คุณเอาลัทธิรัฐธรรมนูญมาใช้เนี่ยเป็นอวิชชา รัฐธรรมนูญมีหน้าที่รอกับพิทักษ์ กฎระเบียบที่เสถียรแล้วเท่านั้นไม่มีหน้าที่สร้างแต่ประเทศไทยเอารัฐธรรมนูญมาสร้าง นะมัน ก็เขียนอะไรเข้าไปผิดๆอยู่ในนั้นแล้วเขียนมาตราต่างๆก็ผิดหลายมาตราเป็นสิบยี่สิบมาตราได้ นะประเทศจึงได้เพียงอยู่เงี้ย แต่ถ้าใช้ลัทธิประชาธิปไตยแล้วนะนี่เป็นวิชาก็คือประชาชนต้องไปสร้างประชาธิปไตยเองในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ฝึกฝึกหัดทำข้อหนึ่งข้อสามสี่ให้ชำนาญเชี่ยวชาญทำไมจะฝึกไม่ได้มันเป็นเรื่องปกตินั่นเองธรรมดา การนำศพเวียนเมรุเขาเวียนกันสามรอบเท่านั้นก็เผาแล้วและที่รัฐธรรมนูญบ้านเรานี่หลงเวียนกันมาสิบแปดรอบตอนนี้ยี่สิบรอบรอบที่ยี่สิบแล้วเนี่ยก็ยังไม่เผาเลยนะยังจะเวียนรอบที่ยี่สิบเอ็ดอีกยังจะคิดรอบยี่สิบเอ็ดอันนี้หนังสือนี้เขียนเมื่อสามปี นักวิชาการนักการเมืองนักสิทธินักร่างรัฐธรรมนูญบ้านเราจึงยิ่งกว่าผีเน่าลงผุสิ <laughs> ก็เรียกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นร่างกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ นี่คือหลักปฏิจจสมุปบาทคือถ้าคุณมีเหตุนี้คุณก็ต้องมีเหตุนี้ ถ้าคุณมีเหตุร่างรัฐธรรมนูญ คุณก็จะได้การเลือกตั้งที่เลือกตั้งแต่ ตัวแทนแต่จะเป็นถ้าเป็นแทนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนก็เป็นตัวแทนนายทุนหมดเพราะเขาไม่ให้นายไม่ให้ไม่ให้ประชาชนตั้งพรรคนี่ครับเขาให้แต่นายทุนไปตั้งพรรคก็มีแต่พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไปเข้าอำนาจแห่งรัฐรวยแล้วก็รวยเป็นยิ่งใหญ่ประชาชนก็จนจนต่อไปไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้เขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้ผิดนะครับที่เขียนให้ อ่าไอ้พรรคการเมืองจะต้องมีทุนไปจัดตั้งอย่างนั้นแล้วชาวบ้าน ไปตั้งพรรคการเมืองไม่ได้ อ่ามันก็เหมือนกฎหมายเหล้านั่นเองที่ชาวบ้านผลิตเหล้าไม่ได้นะอันเดียวกันเลยนะครับเอาแต่พวกนายทุนไอ้นี่เรียกว่าเอาเปรียบ อันนี้คือเผด็จการแล้วเอาเปรียบโกงประชาชนละนะนายทุนเอาเปรียบมาก นะผิดผิดหลักไม่ถูกหลักไม่ใช่ประชาธิปไตย มัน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  มันเป็นเผด็จการมากกว่าที่เป็นประชาธิปไตยนะประชาธิปไตยมันต้องครึ่งครึ่งระหว่างนายทุนกับ แรงงานลูกจ้างเนี่ยนะต้องครึ่งครึ่ง นะ เพราะนั้นต้องเจรจาใหม่ปรับกันใหม่ ทีนี้เมื่อเขาเข้ามาแล้วเป็นเป็นผู้แทนนายทุน มันก็เป็นเผด็จการรัฐสภาครับเพราะว่าเอาหมดเพราะว่าระบบรัฐสภามันเป็นระบบที่รวบทั้งบริหารและรัฐสภา ก็เลยเป็นเผด็จการรัฐสภา ก็เกิดเป็นนามรูปขึ้นมาพี่แกเอาหมดทุกรูปแบบนะ แล้วก็แน่นอนก็ตามมาด้วยการคอร์รัปชัน นะฮะ เมื่อคอร์รัปชันแล้วทำไม ประชาชนก็ไม่พอใจไม่พอใจก็เกิดการอนาธิปไตยนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดอนาธิปไตยทำไมบ้านเมืองจะวุ่นวายเข้าไปสู่สงครามโลกครั้งเข้าไปสู่สงครามกลางเมือง มือที่สามจะเข้ามา ทหารก็เลยต้องมาหยุดไงเพราะเราไม่ให้ไม่ให้พระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการ แต่งตั้งเพื่อจะแต่งตั้งนายกเพื่อที่จะถอดถอนนายกไงเราไม่ให้มี อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้ทหารก็เลยต้องมาทำรัฐประหารเพื่อเบรกไงแต่เบรกเสร็จแล้วแทนที่จะกลับกรมกองไม่กลับไปต่อคือปกครองบ้านเมืองไปต่อมันก็กลายเป็นระบอบเผด็จการทหารเพราะทหารมีตัณหาไง อ่าแล้วก็ก็ต้องมีคนมาขับไล่ดิครับอืม ขับไล่ทหารก็ไม่ไปไม่ไปจะเกิดการปราบกันนะ อ่ามีการปราบปรามมีกันในสุดเสียชีวิตอ่ะมาอีกแล้วบ้านเมืองพังเสียหายเริ่มต้นใหม่ร่างนู้นมาอีกที่ นี่มายี่สิบฉบับแล้วก็เรียกเป็นวิธีคนโง่แต่ขยัน เพราะนั้นฉบับยี่สิบเอ็ด คุณก็จะเป็นคนโง่ที่ขยันอีกเพราะฉบับยี่สิบสองก็จะมาบอกว่าพี่ไม่ต้องอยู่นานนะ ผมฉบับยี่สิบสองเด็กรุ่นใหม่โปรเซสไว พี่อยู่แค่หกเดือนแล้วรีบไปเลยนะ <laughs> มันจะเป็นเช่นนั้นนะฮะเป็นแบบนั้น อันนี้คือวงจรปฏิจจสมุปบาทเป็นวงกร วงจรน้ำเน่าการเมืองของประเทศไทยอ่ะซึ่ง ควรที่จะยกเลิกมันนะ อันนี้อันนี้มามาแจกแจงให้รู้ว่า เราอยู่ตรงนี้วนก็อยู่ตรงนี้ไม่รู้จบนะ อันเนี้ย เป็นปัจจัยให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักร เป็นวัฏจักรสงสาร ไม่ นำไปสู่ การหลุดพ้น รอบแล้วรอบเล่า หลงเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์เพราะ อวิชชานั่นเองเนี่ยก็เพราะมีอวิชชามันจึง ส่งดุลมาเป็นอันนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทกันไม่รู้จบ พอกันได้ละเลิกกันได้แล้วนะครับ เอาละอันนี้ก็มาแจกแจงให้ทราบกันนะครับ หนังสือนี้ก็เป็นของอาจารย์ วันชัยพรหมภานะครับโดยอาจารย์ไพบูลย์สถาปนาวิสุทธิ์ ทำขึ้นมานะฮะ เป็นผู้ที่เผยแพร่ นะฮะ ก็เรื่องนี้ก็เผยแพร่ในเรื่องที่ว่าการเลือกตั้งนายกเนี่ยโดยตรงเนี่ยถูกหลักหรือไม่ซึ่งจริงๆ ไปเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้นะฮะผิดหลักนะเพราะนายกเนี่ยต้องประมุขเป็นผู้แต่งตั้งแต่ที่ประเทศไทยไม่ให้ประยุกต์มีไม่ให้ไม่ให้ ประมุขของประเทศมีอำนาจใดๆสิ้น เขาก็เลยแต่งตั้งกันเองแล้วจัดฉากให้ ให้ให้ประมุขประทับตา ประมุขก็เลยมีหน้าที่ประทับตาเขาจะคิดอะไรกันแล้วแต่ประมุขมีหน้าที่ประทับตาอย่างเดียวถ้าไม่ประทับตาเขาไปออกกฎหมายอีก ออกกฎหมายว่าถ้ากษัตริย์ไม่ประทับตา เราเสียงในสภากันสองสภาก็ผ่านเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยเขียนกันอย่างเงี้ยโคจะมีความหมายอะไรกษัตริย์ไม่มีความหมาย เห็นไหมฮะ อ่ารายละเอียดต้องไปดูกันอีกทีนะเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่อาจารย์ไพบูลย์สถาปนาวิสุทธิ์ นะครับ ซึ่งท่านนำมาเผยแพร่นะครับ ผมก็มีองค์ความรู้จาก อาจารย์พรหมภา อาจารย์วันชัยพรหมภาซึ่งอาจารย์ ไพบูลย์สถาปนาวิสุทธิ์เป็นผู้นำมาเผยแพร่ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองอาจารย์ครับณ บัดนี้ครับ